สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่องการอ่านและเขียนแผนภูมิรูปภาพกันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 70 ข้อที่ 2 เขียนแผนภูมิรูปภาพจากข้อมูลที่กำหนดให้ ข้อที่ 1 ย่อย ผลสำรวจอาชีพในฝันของนักเรียนชั้นป.3 จำนวน 2 ห้องมีดังนี้ อาชีพแพทย์ 32 คน อาชีพนักกีฬา 8 คน อาชีพครู 24 คน อาชีพนักธุรกิจ 16 คน อาชีพทหาร 10 คน แสดงวิธีหาจำนวนรูปที่ใช้เขียนแผนภูมิรูปภาพ เมื่อกำหนดให้รูปสีเขียว ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแทนจำนวนนักเรียน 4 คน อาชีพแพทย์ 32 คน แทนด้วยรูปสี่เหลี่ยมจำนวน 32 หารด้วย 4 เท่ากับ 8 รูป อาชีพนักกีฬา 8 คน แทนด้วยรูปสี่เหลี่ยมจำนวน 8 หาร 4 เท่ากับ 2 รูป อาชีพครู 24 คน แทนด้วยรูปสี่เหลี่ยมจำนวน 24 หาร 4 เท่ากับ 6 รูป อาชีพนักธุรกิจ 16 คน แทนด้วยรูปสี่เหลี่ยมจำนวน 16 หารด้วย 4 เท่ากับ 4 รูป อาชีพทหาร 10 คน แทนด้วยรูปสี่เหลี่ยมจำนวน 10 หาร 4 ได้ 2 รูป กับรูปสี่เหลี่ยมที่เป็นครึ่งรูปอีกจำนวน 1 รูป หลังจากนั้นเราสามารถนำข้อมูลดังกล่าวมาเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้ แผนภูมินี้มีชื่อว่าจำนวนนักเรียนชั้นป.3 จำนวน 2 ห้องที่มีอาชีพในฝันอาชีพต่างๆ แพทย์ เขียนด้วยรูปสี่เหลี่ยมจำนวน 8 รูป นักกีฬา เขียนด้วยรูปสี่เหลี่ยมจำนวน 2 รูป ครู เขียนด้วยรูปสี่เหลี่ยมจำนวน 6 รูป นักธุรกิจ เขียนด้วยรูปสี่เหลี่ยมจำนวน 4 รูป และทหารเขียนด้วยรูปสี่เหลี่ยมจำนวน 2 รูปครึ่ง เมื่อกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยม 1 รูปแทนจำนวนนักเรียน 4 คน แบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้าที่ 71 ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 71 ข้อที่ 2 จำนวนแอปพลิเคชันสอนภาษาต่างประเทศในเว็บสโตร์มีดังนี้ ภาษาอังกฤษ 54 รายการ ภาษาฝรั่งเศส 36 รายการ ภาษาจีน 42 รายการ ภาษาเกาหลี 24 รายการ ภาษาญี่ปุ่น 33 รายการ แสดงวิธีหาจำนวนรูปที่ใช้เขียนแผนภูมิรูปภาพ เมื่อกำหนดให้รูปดาวหนึ่งรูปแทนจำนวนแอปพลิเคชัน 6 รายการ ตัวอย่าง ภาษาอังกฤษ 54 รายการ แทนด้วยรูปดาวจำนวน 54 หารด้วย 6 เท่ากับ 9 รูป หลังจากนั้นให้นักเรียนหาจำนวนรูปที่ใช้แทนด้วยรูปดาวของภาษาฝรั่งเศส ภาษาจีน ภาษาเกาหลี และภาษาญี่ปุ่นนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนนำจำนวนข้อมูลดังกล่าวมาเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพลงในตารางค่ะ